ธนาคารไปปิดบัญชีของชมรมทนายความสองสองซึ่งคุณมีคุณแม่เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปเปิดบัญชีไว้มีการเคลื่อนไหวบัญชีถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย เป็นชมรมทนายความสองสองอ่ะเพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือประชาชน พี่น้องที่เป็นชาวทนายความรุ่นรุ่นของแม่เนี่ย เวลาใครเดือดร้อนมาก็เอาเงินกองทุนนี้ไปช่วยแล้วก็สิบห้าปี ทุกคนต่างก็ไปทำมาหากินไม่มีใครมีเวลามาประชุมมาอะไรทำกิจกรรมมีเงินเหลืออยู่ สี่หมื่นสามพัน สามร้อยหกสิบเจ็ด บาท ก็เลยเอ่อ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทก็เลย วันนี้ไปปิดบัญชีนะท่านรองประธานท่านปรีชาสันตินธรกุลน่ารักมากท่านให้เกียรติให้ความกรุณามา เซ็นชื่อปิดบัญชีให้แม่ก็เลย เอ่อแล้วท่านก็ส่งไลน์มาแม่ก็เลยรีบ ปิดคลินิกวิ่งไปเลยเหงื่อโซกหน้าแสบไปหมดเลยแพ้ไอตัวแมสไง กลับมานี่แสบหน้าไปหมดเลยแล้วก็ ธนาคารกรุงไทยสาขาพาราเดียมน่ารักมากพนักงานน่ารักมาก บริการแม่อย่างดีเลยถอนออกมาแล้วก็เลยจะมาเป็นกองทุน นะฮะในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยมะเร็งก็กราบเรียนท่านสมาชิกที่เป็นคณะกรรมการและสมาชิกของชมรมทนายความสองสองนะคะว่าเงินจำนวนนี้คุณแม่ลีน่าขออนุญาตในฐานะที่เป็นประธาน นะคะ ที่จะเอาเงินจำนวนนี้มารักษาผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็โรค เอส เอ็ม อี โดยมาที่คลินิกคุณแม่แล้วคุณแม่จะจ่ายยาให้ฟรีนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องเป็นผู้ป่วยที่ระยะสี่ที่กำลังจะตายเพราะว่า โรงพยาบาลไม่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 ฉายแสงให้แล้วไม่คีโมให้แล้วนะคะเรามียาดีค่ะแต่ยาเราแพงขวดละพัน นะคะ แล้วก็ ซึ่งไอ การช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราทำเมื่อปีหกสอง ทั้งปีเลยแล้วก็มีคนบริจาคเข้ามาเป็นล้านเลยนะคะแต่ทีนี้พอมาถึงปีหกสามมีโควิดหกสี่แม่ก็เลยหยุดเพราะว่าแม่ก็กลัวเดี๋ยวพวกคนไข้นี้เอาโควิดมาติดแม่ นะคะแต่คลินิกเรายังเปิดตลอดเวลาค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยขอกราบเรียนท่านสมาชิกชมรมทนายความสองสองและท่านคณะกรรมการ ชมรมทนายความสองสองนะคะว่าขออนุญาตเงินที่เหลืออยู่ในบัญชี สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทนี้จะนำมาช่วยเหลือประชาชนเพราะตอนแรกเนี่ยคุยกับท่านรองประธานชมรมก็คือท่านปรีชาสันตินธรกุลท่านบอกว่า คุณแม่ว่าเออเดี๋ยวเราไปบริจาคให้โรงพยาบาลดังๆแต่มาคิดทีเงินมันนิดเดียวอะเนาะเขาก็คงไม่สนใจหรอกเพราะว่าสมัยที่ตูนบอดี้สแลมวิ่งเนี่ยคุณแม่เคยบริจาคไปห้าหมื่นเก้าเอาไปให้เขาที่บนเวทีเลยพี่โน้ตอุดมแต้พานิชเป็นคนรับเลย มีนักข่าวเป็นสิบเลยแต่ว่าไม่มีคนนำเสนอข่าวเรามีแต่ช่องอมรินทร์ทีวี ทีนี้เราก็เลย เลยคิดว่าแล้วเราก็ไม่ได้ใบเสร็จเลยถ้ามีใบเสร็จจากจากโรงพยาบาลที่ว่าโครงการที่พี่ตูนบอดี้สแลมวิ่งอ่ะเราก็จะได้เอามาอวด คุณผู้ชมใช่ไหมว่าเออเราได้ทำจริงอันนี้เขาไม่ให้ใบเสร็จเราเลยจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ คุณแม่ก็เลยคิดว่างั้นเราก็มีคลินิกรักษาผู้ป่วยมะเร็ง รักษาผู้ป่วย เอส แอล อี โรคพุ่มพวง ตอนนี้คนจนก็เยอะแล้วก็โรคมะเร็งเนี่ยตายมากกว่า เอ่อเอ่อเอ่อโควิดอีกด้วยนะ รู้หรือเปล่าปีตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้สองปีอะโควิดตายยังไม่ถึงสองหมื่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นแสนเป็นแสนไม่ใช่สองหมื่นคุณผู้ชมตายเป็นแสน แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าโรคมะเร็งเนี่ยปีหนึ่งตายเกือบ สองแสน ตายเยอะกว่าโควิดนะคะตายเยอะกว่าโควิดนะคะแบบนี้ทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยขออนุญาตนะคะไม่ทราบว่าท่านสมาชิกชมรมมีดูอยู่ป่ะเพราะต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำมาหากินกันตั้งสิบห้าปีแล้ว ก็ขออนุญาตนำเงินจำนวนนี้มาช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งมีข้อแม้ว่าคนที่ป่วยต้องมาเอาเองและต้องเป็นระยะสุดท้ายถ้าป่วยนิดๆหน่อยๆมาเอาเราไม่ให้บางคนก็มาคอมเมนต์ต่อว่าบอกว่าอ้าวแล้วเขาป่วยจะติดเตียงจะให้เขาเดินทางจากต่างจังหวัดท่านต้องมาค่ะเพราะเงินมันมีแค่นิดเดียวเองแล้วคุณแม่ต้องทำให้โปร่งใสคุณแม่ไปมอบให้คุณคุณซึ่งไม่ป่วยเดี๋ยวเกิด สมาชิกที่เขาเคยเคยเคยร่วมอยู่แล้วเขาดูแม่อยู่เขาจะหาว่าแม่อมเงิน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องถ่ายคลิปใครที่มาเนี่ยมารับยาเราจะถ่ายคลิปค่ะแล้วเราก็จะไลฟ์สดให้เป็นสักขีพยานให้คุณผู้ชมได้รับรู้ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ให้คณะกรรมการชมรมทนายความและสมาชิกชมรมทนายความนะคะเพราะมันเป็นเงินของที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันบริจาคเข้ามาร่วมกันทำงานเข้ามานะคะ ก็ขอ